สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับเป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิติ หรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับโลโก้ 3D หรือว่า 3 มิตินะครับ ตัวนี้เป็น LG PB620 นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิติยี่ห้อ LG นะครับนี่คือ LG BLURAY DISC PLAYER PB620 นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูโลโก้ข้างหน้านะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นโลโก้ของ 3 มิตินะครับหรือว่า 3D นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้ Wi-Fi นะครับตัวนี้ มี Wi-Fi ในตัวนะครับแล้วก็ external hard disk นะครับสัญลักษณ์ที่เสียบ hard disk เข้า USB ได้นะครับแล้วก็ DLNA Certificate นะครับเป็น เทคโนโลยีนะครับให้ภาพสวยของ เจ้า LG เขานะครับคุณผู้ชมครับหรือฟังก์ชัน ต่างๆที่อยู่ใน LG ตัวนี้แหละครับมาดูทางด้านหลังนะครับ ในส่วนของช่องต่อมาดูนะครับตรงนี้เป็นโลโก้นะครับ PB 620นะครับชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็มาดูช่องต่อต่างๆนะครับช่องต่อก็จะมี HDMI แล้วก็ Optical แล้วก็สายแลนแล้วก็ AV เหลืองแดงขาวนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น HDMI ที่ผมเสียบอยู่ข้างๆ HDMI ก็จะเป็นช่องต่อ Optical แล้วก็ช่องเสียบสายแลนนะครับในส่วนของ Optical แล้วก็ HDMI นะครับก็ถอดรหัสเสียง Dolby Digital แล้วก็ DTS 5.1 ได้ตรงช่องนั้นได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ เมื่อดูช่องต่อต่างๆทางด้านหลังแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เราจะมาทำการเปิดเครื่องแล้วก็ทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิติยี่ห้อ LG นะครับหรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray 3D ของ LG กันนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ กดเปิดเอาถาดออกมานะครับทดสอบ แผ่นแรกนะครับที่ผมจะทำการทดสอบก็คือแผ่น CD Audio นะครับคุณผู้ชมครับ CD Audio นะครับมา การเปิดเพลงผมจะให้ฟังได้ไม่นานนะครับจะติดลิขสิทธิ์ผมพูดบ่อยๆนะครับติดลิขสิทธิ์เวลาขึ้นสู่ YouTube นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูเพลงต่อไปกันครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับสำหรับในส่วนของ CD Audio นะครับCD Audio ผ่านไปต่อไปก็จะเป็น MP3 นะครับคุณผู้ชมครับจะใช้รีโมทกดก็ได้หรือจะใช้กดจากตัวเครื่องได้เลยนะครับสำหรับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray 3D ยี่ห้อ LG ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับต่อไปก็จะเป็นแผ่น MP3 นะครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ MP3 นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแจ่มทีเดียวครับตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ Blu-ray 3D นะครับคุณผู้ชมครับหรือว่า Blu-ray 3มิตินะครับเดี๋ยวลองเข้าไปสู่เมนูดูกดปุ่ม Home ดูนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะให้ทุกท่านดูนี่ครับ ปุ่ม Home นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองมา setting ดูนะครับว่า เดี๋ยวผมจะมา setting นะครับตรงนี้ ลองตรงนี้ดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมC Y C B C R มาลองดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ MP CD Audio MP3 ผ่านไปแล้ว มาทดสอบในส่วนอื่นๆผมเข้าไปตรวจเช็คดูนะครับว่า เขาเซตมาดีหรือยังเนื่องจากผมหาซื้อมาตามบ้านนะครับเจ้าของเดิมเขาเซตอะไรมาเราก็ไม่ทราบนะครับบางที เซตทีวีแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะครับบางทีเป็นจอแบนบางทีเป็นจอนูนหรือ ระดับความคมชัดก็ไม่เท่ากันนะครับในส่วนของทีวีนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับมาแล้วนะครับอันนี้แผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับกดเลือกภาษาไปนะครับมาดูกันนะครับ ก็ อ่านแผ่นดีอ่านแผ่นไวนะครับสำหรับเจ้า LG BLURAY Disc รุ่นนี้นะครับเป็น LG BLURAY DISC PLAYER PB620 นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ นี่ครับอ่านแผ่นดีทีเดียวครับอ่านแผ่นไวครับ อ่านแผ่นแท้แผ่นก๊อปได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆนะครับในการอ่านแผ่นครับสำหรับเจ้า LG ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า LG BLURAY Disc 3 มิตินะครับหรือว่า LG BLURAY Disc 3D ตัวนี้ครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูในส่วนของแผ่น Blu-ray Disc กันนะครับทีนี้ รีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc ครับแน่นอนนะครับก็ต้องเน้นที่แผ่น Blu-ray Disc นะครับแผ่นก๊อปนะครับที่ผมใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้อันนี้เป็นแผ่น Blu-ray Disc นะครับก็ สัญลักษณ์ก็กำลังอ่านแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ แม่สุดยอดจริงๆครับอ่านแผ่นดีอ่านแผ่นไวนะครับ LG BLURAY Disc นะครับนี่คือ LG PB620 นะครับเป็นตัวใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ กดเลือกภาษาแล้วก็เล่นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ LG BLURAY Disc ตัวนี้ Blu-ray 3D นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ยอดเยี่ยมครับ มากด next ผ่านไปเพื่อ ที่จะเข้าสู่เมนูในการเลือกภาษาแล้วก็กด play นะครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับ บลูเรย์แผ่นก๊อปนะครับตัวนี้อ่านแผ่นแท้แผ่นก๊อปได้เลยนะครับ ซื้อแผ่นก๊อปตามตลาดนัดทั่วๆไปนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อ่านไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เล่นนะครับสำหรับเจ้า LG BLURAY Disc ตัวนี้ครับนี่ครับโลโก้ให้กด play ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ ทำการกด play ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับก็กด play ได้เลยนะครับ เมื่อเรากด play มันก็จะเล่นตัวเลขก็นับไปนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray 3D ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ LG BLURAY Disc 3 มิติ หรือว่า LG BLURAY Disc 3D นะครับคุณผู้ชมครับ อ่านแผ่นไวอ่านแผ่นก๊อปได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองแผ่น3มิติกันดูนะครับทีนี้ ต้องเรียนแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าจอมอนิเตอร์ผมหรือว่าทีวีเครื่องนี้ไม่ใช่ทีวี3มิตินะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่แผ่น3มิติเข้าไปมันก็จะเป็น2จอนะครับ2จอคู่กันแต่ถ้าเป็นทีวี3มิติเมื่อมันเป็น2จอเราก็กดปุ่ม 3D ปุ๊บมันก็จะรวมเป็น1จอให้แล้วก็เป็นภาพ3มิติก็สวมแว่นตาดูได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวลองดูแผ่นที่ผมใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้แผ่นมันมี ลายมากนะครับเดี๋ยวผมจะหาแผ่น3มิติแผ่นอื่นๆนะครับที่จะลองให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวหาแผ่นก่อนนะครับสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ แผ่น 3D นะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวสักครู่เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผม ใส่เข้าไปนะครับมันก็เด้งออกมานะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองแผ่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับแผ่น3มิตินะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันแผ่นนี้ว่ามันจะอ่านไหมนะครับคุณผู้ชมครับ แผ่น 3D นะครับใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่านนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับแผ่น3มิตินะครับแผ่นนี้ไม่มีลายไม่มีรอยนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็น3มิติอีกชนิดไฟล์ชนิดหนึ่งนะครับตัวนี้น่าจะเป็นจอเดียวเลยครับนี่ครับ ผมกด next ไปนี่ครับ อันนี้เป็นแผ่น3มิตินะครับ แต่ว่าตัวนี้จะ
Come along.
เป็นไฟล์อีกชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่2
Please keep that food coming, everyone.
จอนะครับคุณผู้ชมครับ
That's it. All finds available.
เมื่อเราเล่นใน ทีวี
What is the food level now?
ไม่ใช่ทีวี3มิติมันก็จะเป็นไม่เบลอนะครับก็จะเป็น 2D แต่ถ้าเป็นทีวี 3 มิติ
I'm sure we could rephrase.
มันก็จะเป็น 3มิติให้อัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาถาดออกมาให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าตัวนี้ก็เป็นแผ่น 3 มิติเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เป็นแผ่น 3D ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่ครับ แผ่นมันจะขึ้นว่าโลโก้ว่า Blu-ray 3D นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า 3D นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่ามันคนละชนิดกับอีกชนิดหนึ่งที่ผมเคยใช้แผ่นนั้นมันจะเป็น 2 จอนะครับ เมื่อกด 3D ที่ทีวีมันก็จะรวมเป็น 1 จอ แต่ตัวนี้ ถ้าเป็นทีวีธรรมดามันก็จะเป็น
Have optimism, brethren.
2 มิติแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นทีวี
Stiff upper lip, everyone.
3D มันก็ จะออกภาพเบลอๆแล้วให้เราสวมแว่นตาดูนะ
Ah, here we are. Good.
ครับคุณผู้ชมครับ
I'm afraid this is the wrong kind of nut.
นี่คือ LG BLURAY DISC 3 มิตินะครับ
Shiny.
PB 620 นะครับตัวนี้ครับ
What's that? A nut cart?
อ่านแผ่นดีเยี่ยมทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้าเครื่องเล่น
Could be your salvation for winter.
Blu-ray Disc ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
Andy?
I'm on my way. You won't regret this.
Grayson is going with you.
อ่านแผ่นดีเยี่ยมครับแผ่น 3 มิตินะครับตัวนี้แต่ว่าทีวี
Grayson?
ไม่ใช่ทีวี 3 มิตินะครับ มันก็เลยเป็น 2 มิติให้แบบนี้ครับภาพคมชัดทีเดียว
Check the detail.
ครับคุณผู้ชมครับ
Help Andy retrieve as many nuts from that cart as possible. For the park!
สำหรับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3 มิติตัวนี้นะครับ
What she said. And above all,
LG
keep a wary, watchful eye out for
PB620 นะ ครับ Sisaket Channel ครับ เสนอขายในราคา
you know who.
3,900 บาทครับ
Yes.
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่
Him.
0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ